สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคนพาทุกคนมาชิมอะไรของแปลกๆที่ไม่คิดว่ามันจะแปลกอะค่ะทุกคนดูนะคะบรรยากาศทางร้านก่อนเนาะ เขาขายอะไรกันทุกคนอันนี้คือหม่าล่ารวมมิตรนะคะ แล้วที่สำคัญไม้ละ5 บาทโอ้ยพอวางตั้งร้านนี่ ลูกค้ารุมเต็มเลยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ หม่าล่ารวมมิตรกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะกับเจ้าของร้านหรือคนที่เขามาขายของนี่แหละช่วงนี้ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะแล้วหม่าล่ารวมมิตรเนี่ยลูกค้ารุมเต็มเลยอ่ะน่าสนใจไหมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคนมา
ร้านค้าก็มีละได้อะ
ทุกคนคะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะคือพี่
พี่ปูค่ะ
อะไรคะพี่ปูนะคะอันนี้คือ
แอมค่ะ
พี่แอมนะคะทุกคนก็คือเป็นคนขายของนี้เนาะเดี๋ยวแอนขออยู่ตรงนี้เนาะ
ได้ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
พูด ขออนุญาตพูดไปคุยไปนะคะแม่ค้า
ได้
ได้
กำลังยุ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อยู่เลยอันนี้ กำลังยุ่งนะคะอันนี้ก็คุยกับคุณแอมคุณแอม
ค่ะ
ได้
คะอันนี้นี่คือเป็นร้านที่รวมตัวกันเลยใช่ไหมคะรวมมิตรกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณแอมก็คือร้านนี้เปิดกี่โมงนะคะช่วงเย็นๆ
เปิด 5:30ค่ะ
5:30 5 โมงเย็นนะคะทุกคนนะแล้วก็จะปิดของหมดเมื่อไหร่คือปิดโอเคปะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หยุดวันไหนนั้นไม่บอกมาไม่เจอคือหยุดโอเคปะ
<laughs>
นะคะอันนี้นี่ที่เรารีบจับมือคุยเพราะว่านะคะลูกค้าสั่งนี่เพียบเลยมีอะไรบ้างคะเดี๋ยวให้คุณแอมแนะนำเนาะว่ามีอะไรบ้างร้านเรา
ค่ะ อ่า ถังนี้จะเป็น10 บาทนะคะก็จะมีเนื้อวากิวนะคะเนื้อโกเบนะคะไส้ย่างไข่ปลาหมึกแล้วก็
อ๋อ
ปลา
ชุด50 บาท
อันนี้ปลาอะไรนะลืมเลยเนี่ยปลาดอล
ตอนนี้
โอ้ลูกค้า
ลี่แล้วก็ปลาหมึกย่างปลาแซลมอนค่ะ
โอ้โหนะคะ
แล้วที่เหลือนี่จะเป็นไม้ละ5 บาททั้งหมดเลยค่ะจะมี
อ๋อ
ไส้ไก่ปลาหมึกหมูสามชั้นลูกชิ้นไส้กรอกชีส แล้วก็ตระกูลผักค่ะ
ตระกูลผักก็5 บาท
5 บาท
ชุดนี้ 5 บาทนะคะทุกคนแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง5 บาทหมดเลยจะมีอยู่
ใช่ค่ะ
10 บาทอยู่ช่วงตรงนี้เป็นเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ววันวันหนึ่งนี่ขายคือจะบอกเลยนะว่าขายกี่ไม้เพราะนับไม่ทัน
พอนับไม่ทันค่ะ
ใช่ใช่ไม่ทัน
ใช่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 อันนี้ทุกคนก็คือที่แอนสัมผัสได้นะคะคือว่า ยังไม่ทันได้เปิดร้านเลยลูกค้ามารอแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาลิ้มรสความอร่อยจุด อร่อยของที่นี่คือน้ำจิ้มหรือเปล่า
พริกหม่าล่าค่ะ
พริกหม่าล่าทุกคนอยากรู้ไหมว่ามันอร่อยขนาดไหนต้องมาชิมนะคะงั้นก็เดี๋ยวแอนจะขอ
แต่ น้ำจิ้มเรามี3แบบนะคะ
อ้าวนั่นนะมีกี่แบบมีแล้วทำเอง
อา
ใช่
เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะทำเอง
มีอะไรบ้างคะแนะนำให้นิดนึง
หมดเลย ก็มีน้ำจิ้มซอสมะขามค่ะ แล้วก็ซีฟู้ดเปรี้ยวซีฟู้ด
อ๋อ
ค่ะ ก็คือบางคนชอบหม่าล่าราดซีฟู้ด
ค่ะ
บางคนก็หม่าล่า ราด น้ำจิ้มมะขามค่ะ
อ๋อเลือก
หรือว่าจะเป็นเฉพาะหม่าล่าอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่
คือ
เลือกได้หมด
เอกลักษณ์คือก็คือหม่าล่าแล้วเราราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมันดัดแปลงเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นมะขามน้ำจิ้มนี่ที่พี่ปูทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือรวมมิตรกันเพื่อนๆรวมมิตรกันช่วยกันขายแล้วก็ช่วยกันทำเนาะดูแลธุรกิจอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เชื่อไหมทุกคนว่าเปิด แป๊บเดียวอะของหมดแล้วอะ <laughs> อันนี้คือดูก็ขายแล้วเพลินมากเลย
ค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวเราจะไม่รบกวนแล้วนะคะแต่ก็คือแม่ค้าเขาจะรีบขายของด้วยแล้วก็เดี๋ยวแอนจะลองสั่งแล้วแอนจะไปชิมเนาะว่าอร่อยอย่างที่ว่าจริงไหมโอเคงั้นไม่รบกวนแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวแอนจะมาลองชิมน้ำจิ้มทุกอย่างเลยและแอนจะเลือกทุกอย่างเลยมาไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน
ได้แล้วลูก
นี่นะคะ หนึ่ง
หนูเอาอะไร
คือเราต้องชิมหมดทุกอย่างอะ แล้วมันน่ากินนะทุกคนนี่มีไส้ มีแฮมมี5 บาท ช่วงนี้จะมีน้องๆมาวุ่นวายนิดนึงนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดา อะไรขายดีที่สุดอะพี่ปู
ก็จะมีปลาหมึกกรอบแล้วก็
อันไหน ปลาหมึกกรอบ
อันนี้ปลาหมึกกรอบ
อ้าวเหรอปลาหมึกกรอบขายดี
แล้วก็ ค่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อวากิว
เนื้อวากิวอันนี้แกะยัง
ค่ะแล้วก็ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนนี่หมดเกือบทุกวัน
ไส้อ่อนหมดด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะเป็นชีสเป็นฮอทดอกชีสไส้ลาวา
เอา โอ้ไส้ลาวา
อร่อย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 มากตัวเนี้ย
อร่อย นี่ ขายดีมาทุกวัน
ค่ะ
เอามาหมดหรือยังเนี่ย ทุกคน อันนี้มาแล้ว
แต่ว่าส่วนผักเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้ยมันหลากหลายมากเลยอะ5 บาทมาเหอะ นี่ ให้ดูเยอะแยะมากมายมีผักด้วยมีเห็ดด้วยนะเดี๋ยวอย่างนี้นะ นี่
เออเอาหยิบเลยลูก
มันจะเยอะไปไหมอะหาคนช่วยกินด้วยนะเนี่ย นี่เอาสีสันสวยงาม
เพิ่มจานได้นะคะ อันนี้จะเป็นพริกหวาน
เอาจนล้นจานอะนี่สวยงามเลยค่ะ ผักมาค่ะ เอาข้าวโพดด้วยค่ะทุกคน แล้วเราก็ไป ค่ะ
ให้นะโจ้เลือกด้วยเลือกใส่จานเดียวกันเลย
หลายจานก็ได้ค่ะ
ถือไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โฮ ย่างทันไหมเนี่ย ทุกคนคะ เดี๋ยวแอนขอเวลาให้ พี่เก่ง อันนี้คือผู้ช่วย ช่วยย่างให้หน่อยเนาะคิวยาวมาก เดี๋ยวได้กินเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวแอนแจ้งเนาะโอเค ตามนี้ค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิ้งย่างนี่นะคะ นี่คือ ผู้เชี่ยวชาญในการปิ้งหม่าล่า อันนี้คือพี่เก่ง
ครับ
พี่เก่งคะ อันนี้นี่คือกำลังปิ้งให้ลูกค้าเลยเนาะ อันนี้ใช้เวลาปิ้งนานไหมคะ อันนี้ผู้ช่วย2คนเลยเนาะ
ประมาณ
แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ชุดละ5 นาทีครับ
อ๋อ นี่นะคะทุกคน ปิ้งนี่คือเทคนิคในการปิ้งนี่คือต้องกลับทุกๆวินาทีหรือเปล่า <chuckles> ใช่ไหมคะ ช่วยกัน2คนเนาะ อ๋อ
บางทีมันไม่ทันไงมันต้องย่างสองด้านไงมันก็เลยต้องสองคน
อ๋อ ค่ะ ดู
เพราะเวลา ถ้าย่างคนเดียวปุ๊บเวลาเราหยิบอย่างนี้มันก็จะร้อนแขนหน่อย
ร้อนอ๋อ ต้องมี2คนเทคนิคนะคะ
แต่ก็ย่างได้
แล้วงงไหมคะว่าของใครเป็นของใครหรือว่าไม่งงเป็นจานใหญ่ใส่เบอร์เข้าไว้นี่นะคะ
คนเดียวก็ได้ ก็ต้องใส่เบอร์ไว้ แล้วก็จะเขียนว่า น้ำจิ้มอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือต้อง
เพราะว่าขนาดเขียนบางทียังเบลอเลย ใส่ให้ลูกค้าผิดอะไรเงี้ย
<chuckles> อ๋อเหรอ อ๋อ แต่ไฟนี่ใช้ไฟปานกลางใช่ไหมคะ
ปานกลาง
ปานกลางเนาะ
ถ้าเกิดว่า มันเยอะๆอย่างนี้ก็ไฟแรงหน่อยหนึ่ง
แรง แรงนิดหนึ่งเดี๋ยวไม่ทันลูกค้ารอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮน่าสนุกมากทุกคน โอเค
ย่างหอม
ร้อนๆนะคะอันนี้คือเสน่ห์นะคะของหม่าล่าหรือเปล่าที่แบบร้อนๆหอมๆอย่างงี้เนาะใช่ไหมพี่เก่งเนาะ
ๆใช่ มันดูน่ากิน
อืมกิน
แล้วหมาแล้วผงหม่าล่าของเรามันมีความหอมมากไม่มีกลิ่นสาบ
อืม คือของใหม่ๆมาหมดเลยแล้วก็มาผสมกับที่ซีฟูดกับที่พี่ปูเขาบอกอืม
ใช่ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางทีก็ชอบเปรี้ยวหวานด้วยอะไรเงี้ยก็ใส่ซีฟู้ดไป
อ๋อค่ะ
เธอนี้ได้แล้ว
อาอันนี้ส่วนที่เหลือนี่เป็นของแอน
ของ แอนเอง
เดี๋ยวแอนจะได้ชิมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองน้ำจิ้มทุกอย่างเลย ต้องมีผู้ช่วยลองแบบ
ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นไปครับ
ช่วยชิมอ๋อนี่ค่ะ
โอเค
โอ้โฮปิ้งแทบไม่ทันเลยเนาะต้องแบบช่วยกัน2คนเลยอะ
เผ็ด อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาชิม
วันนี้มาจังหวะลูกค้าก็เยอะพอดีเลย
เออดีๆๆค่ะ
ปกติก็ไม่เยอะขนาดนี้หรอก
แน่ <laughs> น่าสนุกดีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชิมของแอนเนาะรอน้ำจิ้มของแอนก่อนเนาะทุกคนคะตอนนี้นะคะของแอนเนี่ยจะได้ลงซอสแล้ว ซอสหม่าล่าเดี๋ยวเราถามพี่ปูนะมันมีกี่สูตรแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ปูเนี่ยทำให้เราทุกสูตรเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันพี่ปูมันมีกี่สูตรนะคะอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ มันก็จะมีตรงประมาณ4สูตรค่ะ
อา
ก็คือสูตรแรกก็คือ ทาซอสหม่าล่า
อันนี้คือซอสหม่าล่าใช่ไหมพี่ปู
ใช่ค่ะทาซอสหม่าล่าเสร็จแล้วก็
นะคะ
โรยด้วยผงหม่าล่า
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ นี่คือผงหม่าล่า
ค่ะ ค่ะ แล้วผงหม่าล่าเนี่ยเราก็มีทั้งหมด3เลเวล
ค่ะ อ๋อมี3 level ค่ะ
ก็คือเลเวล1ก็คือเผ็ดน้อย
ค่ะ
เลเวล2ก็คือเผ็ดกลาง
ค่ะ
แล้วก็เลเวล3ก็คือเผ็ดมาก แล้วคือเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่รูของช่องของผงนี่
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีทั้งหมด3 ระดับใช่3เลเวล
3 level <chuckles> อืม
ก็คือ เลือกได้
อ๋อจะแบบไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ก็จะนิยมกินเผ็ดกลางก็คือเลเวล2
อ๋อ ค่ะงั้นเราเป็น
ค่ะ
level 2ตามลูกค้าเนาะ
เลเวล 2 แล้วกันนะคะ
จ้ะได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ทำเป็นสูตรหนึ่งชุดแล้วกันนะคะ
อา 1 สูตร ค่ะ ได้ค่ะ
สูตรหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีสูตรสอง
สูตร1ก็ใส่ไปเลย
ทา ค่ะ อันนี้ก็คือไม่ทาอะไรเลยเอ้ยไม่ทาน้ำจิ้มอย่างอื่น
อา อา
เอาเฉพาะ หม่าล่าอย่างเดียว
อาอันนี้1 สูตรค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะอันนี้หนึ่งสูตรนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสูตรนึงจะเป็น ทาหม่าล่า โรยผงหม่าล่า
อันนี้สูตรอีกสูตรที่2คือทาหม่าล่าแล้วก็โรยผงหม่าล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ค่ะ
โอ้โฮนี่เป็นเสน่ห์เลยนะมีหลายสูตรนะแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ ก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบ เพราะว่าลูกค้าก็คือ มันก็ หลายๆคนหลายๆเผ่าพันธุ์ใช่หลากหลายก็คือบางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบหวานใช่ค่ะ
หลากหลายเหมือนกันเนาะใช่ๆ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอืม
บางคน ชอบเผ็ดมาก บางคนชอบเผ็ดน้อยอะไรอย่างงี้
แต่ level นี้คือ level 2ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะ
เลเวล 2ก็คือเป็นใช่ลูกค้าชอบมากที่สุด
level 2 เผ็ดไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยกำลังพอดีๆอันนี้ทาผงหม่าล่าแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟูดใช่ไหมพี่ปู
คือ ไม่ต้องใช่ค่ะไม่ต้องมากไม่ต้องน้อย ใช่ค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมอันนี้เทคนิคหัวใจสำคัญคืออยู่ตรงนี้เหมือนกันนะน้ำจิ้มอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะชอบแบบไหน อันนี้ก็คือ ทาซอสหม่าล่า เอ้ย ทาน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื้อฮือ
จะบอกว่าวันนี้ซีฟู้ดขายดีมาก
แสดงว่าอร่อยอันนี้
<chuckles> ก็
ของ
เราทำใหม่สดทุกวันค่ะ
เราคิดดูเหอะคือมาถึงเนี่ยยังไม่ทันได้ตั้งร้านเลยอะ
ปั่นเอง
ปั่นเองหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออีก1ชุดนี้นะคะ
อ่า ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง
อา สูตรหนึ่งต่อไปอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็คือจะทาซอสหม่าล่าเหมือนกัน โรยผงหม่าล่าเหมือนกัน แต่ว่าจะราดด้วย น้ำจิ้มมะขาม
น้ำจิ้มมะขามที่จะอมเปรี้ยวอมหวานได้ไหมพี่ปู
ค่ะ ใช่ อมเปรี้ยวอมหวาน
อา
แล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้ โรยผงหม่าล่าก่อนนะคะ
อืมคือหัวใจหลักคือผงหม่าล่า
ใช่ หัวใจหลักคือผงหม่าล่า
ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยเราไป adapt กันเอาเองว่าจะเอาอะไรใช่ไหมเราไป
ใช่ค่ะใช่ใช่
คิดค้นของแต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
เสร็จปั๊บแล้วเราก็ ทาซอส น้ำจิ้มมะขาม
อ๋อโรยตรงนี้ลงไปนี
ใช่ค่ะ
่
อ่า
อันนี้ได้อีก1สูตร
ใช่ค่ะ อ่า
นี่นะคะทุกคน อา
โอเคค่ะ
แล้วเหลืออีกสูตรหนึ่ง
เหลืออีกสูตรนึง อันนี้จะจัดให้แบบ เผ็ดมากนะคะ
ค่ะ อุ๊ยข้าวโพดนี่เขาก็โรยผงหม่าล่าเหมือนกันนะพี่ปูใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนก็ ไม่ทาอะไรเลยกินเปล่าๆ
อ๋อเพราะเขามีความหวานของเขาอยู่แล้วเนาะในตัวของข้าวโพด
เพราะว่า ใช่ๆข้าวโพดมันจะมีความหวานอยู่ในตัว บรอกโคลีก็ขายดีค่ะบรอกโคลี
อ
ส่วนใหืญ่ผักก็มันก็จะเข้ากับ
ม
หม่าล่ามากที่สุดอันนี้จะเป็น level 3
อ๋อนี่เป็นเลเวล3 นะคะ
ค่ะใช่ก็คือจะทารอบเลย รอบ
อืม
ทั้งหมดเลยค่ะ
อุ๊ยแล้วพี่ปูจำสูตรได้เองจำสูตรแม่นนะเนี่ย <chuckles> แม่ค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ค้า
เลเวล1 2 3
ไม่ใช่ว่า
ได้ลูกค้าประจำ
จำใช่จำเฉพาะสูตรอย่างเดียวนะจำลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าบางคนมาคือแบบ
นั่น
ราดซีฟูดบางคนราด น้ำจิ้มมะขามอะไรอย่างเงี้ยซอสมะขามเราก็ต้องจำให้ได้
อืม อันนี้คือเสน่ห์ของแม่ค้านะคะคือจำลูกค้าได้ด้วยลูกค้าก็จะประทับใจเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โฮอันนี้น่าทานมาก
ค่ะ ครบแล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราให้ดูชัดๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ
ลองชิมดูนะคะ ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวแอนชิมก่อนเนาะ
โอเคค่ะลองชิมดูนะคะ
ทุกคนคะเดี๋ยวแอนจะไปชิมนะแอนมีอะไรจะบอกว่ามีลูกค้าประจำด้วยเดี๋ยวแอนพาไปรู้จักลูกค้าประจำที่เขาบอกว่าเขามากินทุกวันเลยจริงไหมเดี๋ยวเราไปคุยด้วยกันหน่อยค่ะมาค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะวันนี้ แอนเจอลูกค้าประจำแล้วชื่อน้องอะไรเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแป๊บนึงเนาะอันนี้น้องอะไรคะ
ซันโยครับ ซันโยครับ
น้องซันโย น้องอะไรคะ
น้องทีครับ
น้องพีนะคะอันนี้นะคะคือเป็นลูกค้าที่มากินอยู่ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม มาบ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
โอ้โหเลิกเรียนแล้วมาเลยวันนี้เดี๋ยวน้องลองชิมดีค่ะว่าเหมือนทุกวันที่น้องมากินกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย เชิญเลยครับ เป็นไงบ้าง โอเคไหมครับ ทุกคนคะเดี๋ยวแอนนะคะจะชิมแล้วล่ะเดี๋ยวแอนลองชิมแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมาชิมกับแอนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือน้ำจิ้มทั้ง4สูตรเลยอันนี้คือน้ำจิ้มทุกอย่างที่พี่ปูจัดมาให้มาค่ะ ใครอยากชิมมาชิมได้เลยนะทุกคน เจอลูกชิ้น สุ่มมา อือหือ อันนี้รู้สึกรสเผ็ดเหมือนกันนะเผ็ดหม่าล่า รู้สึกว่าจะเป็นเผ็ดหม่าล่าแล้วก็จะเป็น มีรสชาติของ หม่าล่ามีรสชาติของเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานของอาจจะเป็นเจอ ในส่วนของน้ำจิ้มที่เป็นมะขาม มีหลากหลายทุกคนมาชิมกันให้ได้นะคะอันนี้ของแอนแล้วนะ วันนี้ ฮอทดอก นะคะ อื้อหือ อร่อย บอกเดี๋ยวว่าทุกคนต้องติดใจ แล้วยังไงคะทุกคนคะเชิญมาชิมนะคะ อันเนี้ย เปิดยันมืดเลยอะจนกว่าเขาจะขายหมด ยังไงเดี๋ยวแอนก็ขอชิมพร้อมน้องๆทั้งสองคนนั้นก่อนเนาะโอเคงั้น ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ ช่วยกันติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แอนหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะงั้นวันนี้แอนขอชิมก่อนเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ